สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมเจ Sreepomsa จาก YouTube Channel นะครับและอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งในการติดตามผมก็คือในเพจของ Facebook นะครับ ซี บี อาร์ Party คลิปวิดีโอแต่งซ่อมรถท่องเที่ยวครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวจะพามา test ถึงอัตราเร่งนะครับ ของท่อที่ผมทำขึ้นมาใหม่ ผมว่าสูตรนี้น่าจะเป็นอะไรที่ที่เหมาะแล้วก็โดนใจ สายเดิมนะครับ สายที่ไม่ไม่ชอบเสียงดังมากเท่าไหร่นะครับ ก็คือการเอาหม้อพักออก แล้วก็เอา catalytic ออกนะครับ แล้วก็เดินท่อท่อขนาดแค่สามส่วนสี่นิ้วนะครับสามส่วนสี่นิ้วพอครับ ใช้ปลายเดิมไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม อัตราเร่งก็ได้ครับ บิดมาบิดมาครับ อาจจะไม่ไม่ไม่ได้ ดีเลิศเลยแต่ว่า ดีกว่าเดิมแน่นอนครับ สุดทางก่อนครับ ประมาณหนึ่งกิโลนะครับวิ่งได้ร้อยสามสิบนะครับ ตอนนี้ก็เข้าโค้ง high speed ขวาก่อน เชียนเกียร์ลงครับ ลงเหลือสี่ก็ได้ฮะ มาตอนนี้อยู่แปดสิบนะครับ ลองเพิ่มครับ นะอัตราเร่งก็มาไวครับไวไวกว่าใช้ท่อเดิมนะนี่คือเดิมๆยังไม่ได้ทำอะไรนะครับสตรงสเตอร์ก็ อ่าเป็นเบอร์สิบ สิบห้า สิบห้าสี่สิบหน้าสิบห้าหลังสี่สิบสองนะครับ เนี่ยอ่า ก็บิดมาบิดมานะครับ เดี๋ยวมีรถเลี้ยวหรือเปล่า อ๋อไฟเลี้ยวค้าง รถเยอะครับ ขี่เร็วมากไม่ได้ฮะ อ่าครับนี่ก็เอามาให้พวกเราดูกันนะครับ ในเรื่องของอัตราเร่งตั้งแต่ทำท่อไอเสียมานะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครหลาย ๆ คนที่ที่อยากจะลองทำท่อนะครับ แล้วในในสูตรที่เสียงไม่ดังแต่ว่าอัตราเร่ง ได้ได้เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ